ครับ สวัสดีครับ เพิ่งเลิกงานครับ นี่ครับบ้านในตำนาน บ้านหลังนี้แหละครับ ที่ผมทำปีที่น้องหายตัวไป ผมทำบ้านหลังนี้ เสร็จประมาณวันที่เก้า พอดีวันที่เก้าผมทำงานอยู่ ก็มีคนมาติดต่องานครับ ผมก็รับปาก เข้าไปทำงานวันที่สิบเอ็ด เดือนพฤษภา ผมเก็บงานก็วันที่เก้าครับ เดือนพฤษภาปีหกสาม ก็เข้าไปทำงานที่บ้านของแอม บ้านหลังนี้นะครับ วันนี้ก็ได้มาต่อเติม จะทำครัวครับ ต่อเติมทำครัว เพิ่งเลิกงานครับ จะออกไปต้อนควายเข้าคอก เสร็จงานก็ออกไปต้อนควายครับ ปกติก็จะเข้าสวนแต่วันนี้ทำงานที่บ้านครับบ้านหลังนี้ที่ผมทำนะครับ บ้านของตัวเอง อยู่ติดกันครับ อยู่ใกล้ๆกัน นี่บ้านของลุงนะครับ ไปต้อนควายเข้าคอก จะพาเที่ยว นี่จะนี่ก็จะเป็นสวนของผู้ช่วยแจ๊ดบรรยากาศตอนเย็นๆครับ ดึกกว่านี้นิดหน่อยก็หนาวแล้ว อากาศเย็นๆก็เริ่มหนาวแล้วครับ เมื่อคืนหนาวมาก บรรยากาศตามสวนก็จะประมาณนี้นะครับ อยู่ตามท้องไร่ท้องนา ผมไม่ชอบเข้าไปในหมู่บ้านนะครับ ถ้าไม่มีงาน ถ้าไม่จำเป็นผมไม่อยากเข้าไป ผมจะอยู่ตามไร่ตามสวนแบบนี้แหละครับ นานๆผมถึงเข้าไป เมื่อวานก็พ่อชมพู่ออกมาเล่นด้วยครับ เมื่อวานบรรยากาศท้องไร่ท้องนาตอนเย็นๆก็จะประมาณนี้แหละครับ ฝนไม่ตกครับช่วงนี้ อากาศแล้ง เริ่มหนาวแล้วครับ หนาวมาก ครับ นู่นครับควาย แฟนไปเลี้ยงอยู่ มีควายอยู่ห้าตัวครับ ถ้าเลี้ยงเยอะกว่านี้ก็ไม่ไหว แฟนเลี้ยงคนเดียวครับ บางทีผมได้งานกับผมก็ไปทำงาน ถ้าจำเป็นก็ถ้ามันเยอะก็ได้ขายออกครับ ผมก็ได้ขายออกไปสามตัวแล้ว มันเยอะเกินครับ เลี้ยงไม่ไหว ถ้าถึงฤดู ทำนานี่คือว่าต้องเกี่ยวหญ้าให้มันครับ ก็เลยได้ปลูกหญ้าไว้ นี่แปลงหญ้าครับ ฝนไม่ตก มันก็เลยเหี่ยว ว่าจะสูบน้ำใส่อยู่ครับ แปลงหญ้าปลูกไว้ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ปลูกไว้เฉยๆ นี่คือนาของผมครับ มีนาอยู่ ที่เดียวที่นิดเดียว มาดูบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนาตอนเย็นๆครับ มาต้อนควายเข้าคอก หลังจาก ศาลตัดสินก็บ้านกกอกก็มี ความอบอุ่นขึ้นครับ ดู การทำงานก็ ไปเหมือนเดิม ทำตามปกติ แต่ แถวหน้าบ้านลุงพลอาจจะเงียบครับ เงียบ ไม่ค่อยมีคนออกมาโซนตรงนั้น แถวหมู่บ้านคึกคืนครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ เลิกเพิ่งเลิกงาน พามาดูบรรยากาศตอนเย็นๆ พามาต้อนควายเข้าคอก เดี๋ยวมีเวลา จะขึ้นไลฟ์ครับ แต่ช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีเวลา ก็เลยไม่ได้ขึ้น เห็น ติดตามข่าวอยู่ก็เห็นท่านเรวัต ท่านโกรธมากครับ ก็ดีแล้วล่ะครับ ถ้าปล่อยไปก็ได้ใจ ทำแล้วขอโทษ ทำแล้วขอโทษก็จะติด ถ้าให้อภัยก็จะติดเป็นนิสัย ปามซะบ้างครับ ท่านบอกแล้วว่าท่านไม่ต้องการเงินไม่ต้องการขอขมา ครับ การจะทำอะไรก็ต้องระวัง พูด เขาเคยพูดนะครับ พูด เรื่องราวในบ้านกกอกไม่ออกชื่อออกเสียง เขาว่าเอาผิดไม่ได้ เขาก็ได้ใจครับ เอาผิดได้ครับ แต่ว่าบ้านนอกมันไม่มีเงินที่จะไปฟ้องร้องกัน ก็เลย เขาก็เลยไม่ทำครับ มันเสียเวลาเวลาด้วย เราต้องทำมาหากินทุกวัน ถ้าเราจะขึ้นลงขึ้นศาลนี้ มันต้องเสียเวลาเสียเงินเสียค่ารถทั้งเสียเวลาด้วยครับ ก็เลยไม่ค่อยมีใครทำกัน แถวหมู่บ้าน ครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับ มาต้อนควายเข้าคอกกันครับ สวัสดีครับ